ชายหนุ่มมองไปที่ผิวน้ำสีดำที่กำลังโหมกระหน่ำด้วยความหวาดกลัว
注视翻腾的黑色海面，
ใต้คลื่นที่โหมกระหน่ำมีเงาขนาดใหญ่หลายเงาที่กำลังขยับอยู่
在汹涌浪之下，隐约可见某种超出人类认知的巨型
สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ย้ายที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์
正舒展着它那布满气泡的恐怖触手。
กำลังขยายหนวดที่เต็มไปด้วยดูดซับที่น่ากลัว ยังไม่ทันที่พวกเขาจะฟื้นจากความตกใจ
还没等他们从震惊中回神，
หนวดหนึ่งที่หนาเหมือนต้นไม้ใหญ่
一条犹如古树般粗壮的触手突然露出来，
ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างกระทันหัน ห้องที่ทำจากเหล็กถูกบดขยี้จนกลายเป็นเหล็กเสียในพริบตา
钢铁结构的墙身在瞬间被碾成扭曲的废铁。幸存者们尖叫
ผู้รอดชีวิตกรีดร้องวิ่งไปที่เรือชูชีพแต่พบว่าฐานของแท่นขุดเจาะทั้งหมดถูกหนวดที่ขยับได้หลายสิบเส้นพันกันแน่น
却发现整个钻井平台的基座已被数十条动的触手紧紧缠绕，伴随着金属扭曲的刺耳声响、
พร้อมกับเสียงแหลมที่เกิดจากเหล็กบิดเบี้ยว
刺激
เสียงดังและการระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นระยะ
与爆炸，这座人类工业文明的造物
สิ่งประดิษฐ์ของอารยธรรมอุตสาหกรรมของมนุษย์เหมือนของเล่นของเด็ก
就像孩童玩具在滔天巨浪中缓缓倾斜。
ค่อยๆเอนตัวในคลื่นยักษ์ย้ายที่โหมกระหน่ำ ไกลออกไปมีเรือดำน้ำรัสเซียลอยอยู่ใต้ผิวน้ำ
远处海面下一艘俄罗斯潜艇目睹
ได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เหมือนฝันร้ายนี้
噩梦般的而现在
และตอนนี้สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ไม่สามารถบรรยายได้
那有不可名状的庞然大物正转速靠近。
กำลังหันหัวเข้าหาเรือดำน้ำอย่างรวดเร็ว ตอนนี้มันกำลังมาหาเรา
这部二零二五俄罗斯现象级的克苏鲁恐怖巨制
ภาพยนตร์ความสยองขวัญของคทูลูสุดยิ่งใหญ่จากรัสเซียในปีสองพันยี่สิบห้า
在上映首周狂四点七亿元，
ในสัปดาห์แรกที่ฉายทำรายได้ถึงสี่จุดเจ็ด พันล้าน
并在本土影评网站上斩获八点七分，
และได้รับคะแนนสูงถึงแปดจุดเจ็ด บนเว็บไซต์รีวิวภาพยนตร์ในประเทศ
被誉为近年来最震撼的深海冒险。
ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานความสยองขวัญใต้ทะเลที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
故事始于格陵兰海苍茫的北极冰原，
เรื่องราวเริ่มต้นที่แผ่นน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ในทะเลกรีนแลนด์นักวิจัยสองคน
两名科考队员，地质学家安东和海洋生物学家
นักธรณีวิทยาแอนตันและนักชีววิทยาทางทะเลแอนนา
正冒着凛冽的寒风，在厚重的冰层上钻孔，将一种高精度声纳设备沉入其腹。
กำลังฝ่าลมหนาวจะเจาะรูบนแผ่นน้ำแข็งหนา เพื่อนำอุปกรณ์โซน่าความแม่นยำสูงลงสู่ก้นทะเลที่มืดมิดภารกิจของพวกเขาคือการตรวจสอบกิจกรรมทางธรณีวิทยาที่ผิดปกติในพื้นที่ทะเลนี้
他们的任务是探测该海域的异常地质，
แต่ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังปลุกฝันร้ายที่หลับไหลอยู่ในความลึก
却不知自己正唤醒沉睡于深渊的噩梦。
ในขณะเดียวกัน
与此同时，一艘执行秘密任务的俄罗斯核潜艇悄然驶过这片海域。
เรือดำน้ำรัสเซียที่ปฏิบัติภารกิจลับ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์แล่นผ่านพื้นที่ทะเลนี้อย่างเงียบๆเจ้าหน้าที่โซน่าจู่ๆก็พบว่าทะเลเต็มไปด้วยอุปกรณ์ตรวจจับที่ไม่ทราบที่มา
声纳员突然发现海中布满不明探测装置，舰长立即下令启动防干扰系统。
กัปตันสั่งให้เปิดระบบป้องกันการรบกวนทันที
然而，科考队向水中投掷的两枚小型深水炸弹，
อย่างไรก็ตามทีมวิจัยได้โยน ระเบิดน้ำลึกขนาดเล็กสองลูกลงไปในน้ำ แต่กลับทำให้เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงที่ใต้ทะเล
却引发了海底的剧烈仿佛某种庞然巨物被惊怒，
ราวกับว่าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่บางอย่างถูกทำให้ตกใจ
冰层在轰鸣声中崩裂隆起，
ชั้นน้ำแข็งแตกและยกตัวขึ้นท่ามกลางเสียงคำราม
宛如末日降临。
ราวกับวันสิ้นโลกมาถึง แอนตันดึงแอนนาที่ตกใจออกมากระโดดขึ้นรถสโนว์โมบิลและขับออกไปอย่างเต็มที่
安东拽住惊慌的安娜，跳上雪地摩托全速逃。冰面层上的渗落不断塌陷，
ผิวน้ำแข็งถล่มลงอย่างต่อเนื่องเบื้องหลังพวกเขา
巨大的裂缝如蛛网般。
รอยแตกขนาดใหญ่แผ่ขยายออกเหมือนใยแมงมุม สโนว์โมบิลพุ่งขึ้นเหนือชั้นน้ำแข็งที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง
摩托在剧烈起伏的冰层上冲破而起，
ทั้งสองกระโดดออกจากรถในช่วงเวลาที่คับขัน
两人一起发出回头望去，
หันกลับไปมอง
他们的营地已彻底消失，
ค่ายของพวกเขาหายไปอย่างสิ้นเชิง ชั้นน้ำแข็งทั้งหมดดูดกลืนเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเหมือนปากยักษ์ย้าย
整片冰层如巨口般吞噬了所有，
เหลือเพียงน้ำทะเลที่โหมกระหน่ำและลมหนาวที่เจ็บปวด
只留下泛白的海水和死那艘俄罗斯核潜艇
เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซียลำนี้ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
也对运声纳系统捕捉到恐怖的生物噪音，
ระบบโซน่าจับเสียงที่น่ากลัวของสิ่งมีชีวิตได้ แต่ก็สายเกินไป
但为时已晚，某种不可名状的巨物
สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถบรรยายได้ได้ชนเรือดำน้ำอย่างแรง
将轮船撞击舰随后无数粗壮的触手环绕着艇身，
จากนั้นหนวดขนาดใหญ่จำนวนมากก็พันรอบลำเรือ
将其拖向无边深。
ดึงมันไปสู่ความลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด
舰长在最后时刻发出了求救信号。
กัปตันได้ยิงสัญญาณขอความช่วยเหลือในช่วงเวลาสุดท้าย
不久，俄罗斯北方舰队指挥部
ไม่นานหลังจากนั้นสำนักงานบัญชาการกองเรือเหนือของรัสเซีย
就接收到求救信号，
ก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ
立即派出救援潜艇沃尔霍夫号，
จึงได้ส่งเรือดำน้ำกู้ภัยวอลคอฟออกไปทันที โดยกัปตันที่อายุน้อยที่สุดของกองเรือเหนือ
由北方舰队最年轻的舰长瓦特索科夫，
แม็กโซโกลอฟเป็นผู้บังคับบัญชาและพี่ชายของเขา
而他的哥哥正是失踪潜艇舰长。
ก็คือกัปตันของเรือดำน้ำที่หายไป
另一边，
ในอีกด้านหนึ่งแอนนาและแอนตันกำลังดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในพายุหิมะ
安娜和安东在暴风雪中艰难求生。他们用卫星电话联系上了附近的挪威钻井平台，
พวกเขาได้ติดต่อกับแท่นขุดเจาะของนอร์เวย์ที่อยู่ใกล้เคียงด้วยโทรศัพท์ดาวเทียม แต่สภาพอากาศเลวร้ายทำให้สัญญาณขาดขาดหายหาย
但恶劣天气导致信号两人只好躲在冰块下面风
ทั้งสองจึงต้องหลบอยู่ใต้ก้อนน้ำแข็งรอให้พายุสงบ
暴风雪稍息，
พายุหิมะเริ่มสงบลงแอนนาเห็นแสงสีแดงจางๆที่พื้นน้ำแข็งในระยะไกล
安娜隐约瞥见远处冰面上闪
ที่ด้านบนมีแสงสีแดงสลัวกระพริบ
两人踉跄靠近，
ทั้งสองเดินเซไปข้างหน้า
发现那竟是一个半埋在冰雪中的军用信标装置。安东认出这是俄罗斯海军的紧急定位设备，
พบว่ามันคืออุปกรณ์สัญญาณทหารที่ฝังอยู่ครึ่งหนึ่ง ในหิมะและน้ำแข็ง แอนตันจำได้ว่านี่คืออุปกรณ์ระบุตำแหน่งฉุกเฉินของกองทัพเรือรัสเซีย แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่
他无法理解它为何会出现在这片荒芜。
ในพื้นที่น้ำแข็งที่รกร้างนี้ ในขณะเดียวกัน
与此同时，马特率领
เรือดำน้ำวอนโคฟที่นำโดยแมท
沃夫号救援潜艇抵达目标海域。
ได้มาถึงพื้นที่เป้าหมายแล้ว
然而，声纳员突然报告，
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่โซน่ารายงานว่าเรือดำน้ำ
潜艇被数十条巨头鲸包围。这些本该温顺的巨兽
ถูกปลาวาฬหลังค่อมหลายสิบตัวล้อมรอบ สัตว์ยักษ์ย้ายที่ควรจะเชื่องเหล่านี้กลับแปลกประหลาด
反常的用身躯摩擦着潜艇外表，
ใช้ร่างกายถูไปที่เปลือกเรือดำน้ำ
发出急促的声波，
ส่งเสียงคลื่นเสียงที่เร่งรีบออกมา
仿佛在传递某种警告。
ราวกับว่ากำลังส่งสัญญาณเตือนบางอย่าง
就在船员们混乱之际，鲸群又突然四散逃离，
ในขณะที่ลูกเรือรู้สึกสับสน ฝูงวาฬกลับกระจัดกระจายหนีอย่างกระทันหัน
如同感觉到更大的威胁正在临近。
ราวกับว่ารู้สึกถึงภัยคุกคามที่ใหญ่กว่ากำลังเข้ามาใกล้
下一秒，声纳平台上出现出令人窒息的画面：
ในวินาทีถัดไปหน้าจอระบบโซน่าปรากฏภาพที่ทำให้หายใจไม่ออก
一个比潜艇更庞大许多的黑影正从深海急速上来。
เงาดำที่ใหญ่กว่าทางเรือดำน้ำมากกำลังพุ่งขึ้นจากทะเลลึกอย่างรวดเร็ว
一条落在最后的鲸鱼发出悲鸣，
วาฬตัวสุดท้ายที่ตกลงมาได้ส่งเสียงร้องอย่างเศร้าโศกตามมาด้วยการถูกหนวดยักษ์ตบจนเลือดออกปากกลายเป็นอาหารของอีกฝ่าย
随即被巨型触手拍得口吐鲜血，成为对方的食物。马特果断下令全速上浮进行
แมตต์สั่งการอย่างเด็ดขาดให้ขึ้นผิวน้ำด้วยความเร็วสูงเพื่อหลบหนี
但经验丰富的副官伊万诺夫建议发射飞反击，
แต่รองผู้บังคับบัญชาอีวานที่มีประสบการณ์มาก เสนอให้ยิงตอร์ปิโดตอบโต้ แต่แมตต์เลือกที่จะนำเรือดำน้ำไปยังด้านบน
但马特选择将潜艇驶入上方冰层的一处狭窄。
รอยแตกแคบในชั้นน้ำแข็ง เปลือกโลหะเสียดสีกับน้ำแข็งที่มีอายุนับพันปีอย่างรุนแรง
金属外壳与断裂和冰摩擦，发出令人牙生的
ส่งเสียงที่ทำให้รู้สึกเสียวฟัน
透过监视器，
ผ่านทางจอมอนิเตอร์
所有人目睹那个恐怖的黑影在冰山下徘徊游弋，
ทุกคนได้เห็นเงาที่น่ากลัวนั้นเงาดำลอยอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็ง เมื่อหนวดสัมผัสที่ไหนน้ำแข็งก็แตกและหิมะก็ร่วงหล่น
触须扫过之处，冰崩片裂。当潜艇卡在冰缝尽头时，
เมื่อเรือดำน้ำติดอยู่ที่ปลายรอยแยกของน้ำแข็ง
马特做出了更惊人的决定：
แมตต์ตัดสินใจทำสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งขึ้น
关闭所有动
ปิดอุปกรณ์ทั้งหมด
保持绝
รักษาความเงียบอย่างสมบูรณ์
在死一般的寂静，
ในความเงียบที่เหมือนตาย
那个庞然大物逐渐缓缓离去。
สัตว์ประหลาดขนาดมหึมานั้นเฟลีค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป
还没等众人
ยังไม่ทันที่ทุกคนจะหายใจได้อย่างสบาย
气息，严谨的伊万诺夫就指出，
อีวานอฟที่เคร่งครัดชี้ให้เห็นว่าครั้งนี้
这次冒险违反了潜艇操作法规，可能造成
การเสี่ยงนี้ละเมิดกฎการปฏิบัติงานของเรือดำน้ำ อาจทำให้ตัวเรือได้รับความเสียหายถาวร
马特没有辩解，只是命令继续下潜
แมตต์ไม่ได้โต้แย้ง เขาเพียงแค่สั่งให้ดำลงต่อไปยังพิกัดของสัญญาณ
进行
บนผิวน้ำแข็งแอนนาและแอนตันกำลังหดตัวอยู่หลังแผ่นน้ำแข็งเพื่อหลบหนาว
冰面上，安娜和安东正蜷缩在湖边避寒，突然被一阵剧烈的冰裂声惊醒。
จู่ๆก็ถูกเสียงแตกของน้ำแข็งที่รุนแรงปลุกให้ตื่น
一艘钢铁巨兽破冰而出，舱门开启，
สัตว์ประหลาดเหล็กขนาดใหญ่ได้พังน้ำแข็งออกมา เมื่อประตูเปิดออกสิ่งที่ปรากฏคือ
出现的却是荷枪实弹的军事。
ทหารรัสเซียที่มีอาวุธครบมือ
马特检查信标后，锐利的目光审视着
หลังจากแมตต์ตรวจสอบสัญญาณ สายตาที่เฉียบคมมองไปที่ทั้งสองคน
一扇蓝影
นักวิจัยที่สวมเสื้อผ้าขาดุงริ่ง
当得知他们只是瑞典科研人员时，
เมื่อรู้ว่าพวกเขาเป็นนักวิจัยจากสวีเดนเท่านั้น
伊万诺夫强调
อีวานอฟคัดค้านอย่างเด็ดขาดที่จะพาคนแปลกหน้าเข้ามาในเรือ
来漠视。
แต่แมตต์มองไปที่ท้องฟ้าที่มืดลงเรื่อยๆและเงาของหมีขั้วโลกที่มองเห็นได้ไม่ชัดเจนในระยะไกล
但马特望着渐暗的天色和远处隐约的北极熊身影，还是将眼
เขาก็ยังพาทั้งสองคนกลับไปที่เรือดำน้ำ
在狭小厨房里，安娜无意间提起自己的瑞典血统，
ในครัวที่แคบ แอนนาได้กล่าวถึงเชื้อสายรัสเซียของเธอโดยไม่ตั้งใจ
这个信息让马特连忙造访，询问他是否见过哥哥的潜艇。
ข้อมูลนี้ทำให้แมตต์รีบไปเยี่ยม เพื่อสอบถามว่าเธอเคยเห็นเรือดำน้ำของพี่ชายหรือไม่
安娜这才知道，
แอนนาจึงรู้ตัว
他们勘探时接收到的异常声纳信号，
สัญญาณโซน่าที่ผิดปกติที่พวกเขาได้รับระหว่างการสำรวจ
很可能就是那艘遇险的俄军。
อาจจะเป็นเรือดำน้ำของกองทัพรัสเซียที่ประสบอุบัติเหตุ เธอได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการทำลายสถานีวิจัย
他详细描述了煤矿战毁灭的情况，
และกระบวนการค้นพบสัญญาณเมื่อแอนตันยอมรับว่าเคยปล่อยระเบิดน้ำลึกมากเกินไป
以及发现信标的经过。当安东承认自己用电深水炸弹时，伊万诺夫脸色骤变。
อีวานอฟมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันที
老军官确信正是这些炸弹误伤了实现潜
นายทหารชรามั่นใจว่านี่คือระเบิดที่ทำให้เรือดำน้ำของตนได้
马特正准备布置
แมตต์กำลังเตรียมใช้กลยุทธ์เงียบอีกครั้งแต่เรดาร์กลับแสดงให้เห็นว่ามีบางอย่างปรากฏขึ้นข้างหน้าเป็นแท่นขุดเจาะของนอร์เวย์
思想战，雷达却突然显示前方出现了一座挪威钻井平台。这座孤独的海上钢铁堡垒显然也在声纳
ป้อมเหล็กกลางทะเลที่โดดเด่นนี้ชัดเจน ก็กำลังใช้โซน่าแกนพื้นที่รอบๆแต่ไม่รู้ว่าตนเองได้กลายเป็นเหยื่อที่ดึงดูดมากขึ้น
却不知自己也成了地位。刹那间，一条粗壮的触手夺海而出，
ในชั่วพริบตาหนวดหนาสุดแข็งแรงได้โผล่ขึ้นมาจากทะเล
狠狠砸向平台控制室。
และกระแทกอย่างแรงไปที่ห้องควบคุมของแท่นขุดเจาะโครงสร้างเหล็กบิดเบี้ยวภายใต้พลังที่น่ากลัวเหมือนกับกระดาษที่ถูกบิดเบี้ยว
钢架结构在恐怖的力量下，如同纸糊般扭变形，惊恐的工人四散奔逃。但更令人绝望的是，
คนงานที่ตกใจวิ่งหนีไปทั่ว แต่สิ่งที่ทำให้หมดหวังมากขึ้นคือ
越来越多的触手从漆黑的海水中探出，像巨蟒般缠绕着整个
หนวดมากมายเริ่มโผล่จากน้ำทะเลที่มืดมิด มันพันรอบแท่นขุดเจาะเหมือนกับงูยักษ์เสียงแหลมของโลหะที่แตกและเสียงระเบิดที่ดังต่อเนื่อง
金属断裂的尖啸接连不断的爆炸声，整个平台被缓缓拖入无底深渊。
แท่นขุดเจาะทั้งหมดถูกดึงเข้าไปในความลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุดอย่างช้าๆลูกเรือบนเรือวอลคอฟ
沃尔霍夫号上船员透过监视器目睹这一切，
มองเห็นทุกอย่างผ่านจอมอนิเตอร์
震惊的说不出话。
ตกใจจนพูดไม่ออกแต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะฟื้นตัวเจ้าหน้าที่โซน่าก็ส่งสัญญาณเตือน
然而还未等他们缓过神，声纳员就发出警报，那个怪物正以惊人的速度向潜艇冲来。
สัตว์ประหลาดนั้นกำลังพุ่งเข้าหาเรือดำน้ำด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง
就在马特准备下令躲避时，
ขณะที่แมตต์กำลังเตรียมสั่งให้หลบ
副舰长伊万诺夫突然夺过指挥权，
รองผู้บังคับบัญชาอีวานอฟจู่ๆก็แย่งชิงอำนาจการบังคับเขาคิดว่าการดื้อดึงของเขาเป็นความผิดพลาดเขาสั่งเสียงดังให้ยิงตอร์ปิโดหนักสองลูก
认为他的一意孤行是个错误，一声喝令，发射两枚重型。爆炸的冲击波在海水
คลื่นกระแทกจากการระเบิดสั่นสะเทือนในน้ำทะเลแต่เงาบนหน้าจอโซน่ากลับไม่ลดน้อยลงเลยอีวานอฟมีเหงื่อเย็นไหลออกจากหน้าผาก
但声纳屏上依然丝毫未减。伊万诺夫额头渗出冷汗，又下令发射两
สั่งให้ยิงอีกสองนัดแต่ยังคงไม่สามารถหยุดยั้งสิ่งที่น่ากลัวนั้นได้
却依然无法
เมื่อเงาเกือบเต็มหน้าจอการตรวจสอบ
当阴影几乎填满整个监视屏时，伊万诺夫想说话，
อีวานอฟตกใจจนพูดไม่ออก
马特强行夺回指挥权，
แมตต์บังคับให้กลับมามีอำนาจสั่งการและสั่งให้ดำน้ำแต่ก็สายเกินไป
但为时已晚。
พร้อมกับเสียงกระแทกที่ดังก้องหูหนึ่งในหนวดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยดูตกที่ส่วนหน้าของเรือดำน้ำเรือดำน้ำทั้งลำถูกพลิกเหมือนของเล่น
随着震耳欲聋的撞击声，一条布满吸盘的巨大触手整座潜艇像玩具般被掀翻，动力系统瞬间瘫痪，
ระบบพลังงานหยุดทำงานในทันที เริ่มตกลงสู่ก้นทะเลอย่างไม่สามารถควบคุมได้
开始不受控制的向海。
เรือดำน้ำตกกระแทกลงบนพื้นทะเลห้องตอร์ปิโดเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงทันที
潜艇砸在海床上，鱼雷舱当即被熊熊大火。而更可怕的是，
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ
那个如小山般的黑影正缓缓降下，
เงาสีดำที่เหมือนภูเขากำลังค่อยๆลดต่ำลงหนวดขนาดใหญ่แปดเส้นกำลังโบกไปมาอยู่รอบๆเรือดำน้ำ
八条巨型触须在潜艇周围舞动，仿佛在欣赏盗宠。
ราวกับกำลังชื่นชมเหยื่อที่จับได้ ในช่วงเวลาที่เสี่ยงต่อชีวิต
千钧一发之际，马特突然灵光一闪，
แมตต์จู่ๆก็มีความคิดว่าขึ้นมา
下关闭船
สั่งปิดระบบทั้งหมดเรือทั้งหมดเงียบสงัด
全舰静默，在令人窒息的黑暗中，
ในความมืดที่ทำให้หายใจไม่ออกเปลวไฟเลียผนังห้องควันหนาทำให้คนไม่สามารถลืมตาได้แต่ทุกคนปิดปากและจมูกแน่น
火焰吞噬着墙壁，浓烟呛得人睁不开眼，所有人都死死捂住口，不敢发出一丝声响。
ไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่น้อย ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
奇迹发生了，
สัตว์ยักษ์ย้ายที่สูญเสียการนำทางจากโซน่าเริ่มลังเลหนวดสัมผัสคลำไปรอบๆเรือดำน้ำอย่างตาบอด
失去声纳指引的巨兽开始在潜艇周围借助这个空档，沃尔霍夫号如同受伤的鲸鱼，
ใช้ช่องว่างนี้เรือวอลคอฟเหมือนกับวาฬที่ได้รับบาดเจ็บ
艰难地从触手松滑出。
ลื่นออกจากกลุ่มหนวดอย่างยากลำบาก ภายในเรือดำน้ำหลังจากหลบหนีมีความยุ่งเหยิงแผลที่ขมับของแมตต์มีเลือดซึมออกมาอย่างต่อเนื่องแต่เขายังคงปฏิเสธที่จะกลับออกซิเจนในเรือดำน้ำของพี่ชายกำลังจะหมด
触潜艇内一片狼藉，马特额头的伤口不断渗血，但他依然拒绝回哥哥的潜艇氧气即将耗尽，这是最后的救援。
นี่คือโอกาสสุดท้ายในการช่วยเหลือ
安娜得知哥哥的事情，
แอนนาได้ทราบเรื่องของเขาและพี่ชาย
查阅海图后，
หลังจากตรวจสอบแผนที่ทะเลเธอได้เสนอการค้นพบที่น่าทึ่ง
提出了一个惊人发现。他们先前勘探时，
ขณะที่พวกเขาสำรวจเมื่อก่อนเคยพบร่องรอยของกิจกรรมชีวภาพที่ผิดปกติในร่องลึกใกล้เคียง
曾在附近海域发现异常生物结合各国渔民数百年来关于克拉肯传说，他推测那处海沟很可能就是这头
รวมถึงชาวประมงจากหลายประเทศในรอบหลายร้อยปีเกี่ยวกับตำนานของคราเคนเธอคาดเดาว่าหุบเหวแห่งนั้นอาจจะเป็น รังของสัตว์ประหลาดในทะเลลึกตัวนี้
所幸是国外地广
โชคดีที่เป็นต่างประเทศที่กว้างใหญ่และมีประชากรเบาบาง
稀，如果在国内的海域出现，
ถ้ามันปรากฏในน่านน้ำในประเทศเร็วกว่านี้
早被广东人切片当刺身吃，
อาจถูกคนกวางตุ้งหั่นเป็นชิ้นๆเพื่อทำซาชิมิ ส่วนที่กินไม่หมดก็ถูกขายในราคาสูงให้กับคนเซี่ยงไฮ้
吃不下的被高价卖给上海。通常八爪鱼喜欢把猎物拖到巢穴悠闲。
โดยปกติแล้วปลาหมึกจะชอบลากเหยื่อไปที่รังเพื่อค่อยๆเพลิดเพลิน
安娜认为
แอนนาเชื่อว่าการจะหาพี่ชายของเธอได้เพียงโอกาสเดียวคือหุบเหวแห่งนั้น
能找到他哥哥唯一的机会就是怀着最后希望，
ด้วยความหวังสุดท้ายเรือดำน้ำมุ่งหน้าไปยังหุบเหว
潜艇向海底途中声纳突然捕捉到有规律敲击声，是摩尔斯电码求救信号。
ระหว่างทางระบบโซน่าจับเสียงเคาะที่มีระเบียบได้อย่างกระทันหัน เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือในรหัสสมอ
他们抵达求救信号塔
เมื่อพวกเขาถึงหุบเหวที่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ
后，马特让潜艇停靠在悬崖上，
แมทให้เรือดำน้ำจอดอยู่เหนือหน้าผา เขาและลูกเรือบางคนขึ้นเรือ
自己和其他船员乘坐一艘小型深潜器
อุปกรณ์ดำน้ำขนาดเล็กมุ่งหน้าไปยังการค้นหาและช่วยเหลือ
搜救。小型深潜器进入海底，
เรือดำน้ำขนาดเล็กเข้าสู่ก้นทะเลลึกไฟส่องสว่างทำให้เห็นภาพที่น่าขนลุก
海照灯照亮了令人毛骨悚然的景象。沟底散落着数个世纪
ที่ก้นทะเลมีซากเรืออับปางกระจายอยู่หลายศตวรรษ
宛如一个树下。
ราวกับเป็นสุสานใต้น้ำไม่นานพวกเขาก็พบที่เกาะของโครงเหล็กที่เป็นสนิมเหล่านี้
不久，他们终于在这些锈蚀的金属下面找到了那艘失踪的轮机。
พบเรือดำน้ำของกองทัพรัสเซียที่หายไป
它的腹部被撕开巨大一洞，体身扭曲不成样子。
ท้องของมันถูกฉีกออกเป็นรอยแตกขนาดใหญ่ ตัวเรือบิดเบี้ยวจนไม่เป็นรูปเป็นร่าง
马特觉得加入对方能发出信号，
แมทคิดว่าถ้าฝ่ายนั้นสามารถส่งสัญญาณได้
很可能还有幸存。
อาจจะยังมีผู้รอดชีวิตอยู่
如果活着的话，一定是在没有破损潜艇。
ถ้ายังมีชีวิตอยู่แน่นอนว่าจะอยู่ใน ส่วนหัวของเรือดำน้ำที่ไม่เสียหาย
小队驾驶深潜器，小心翼翼地向那艘死船靠近，
ทีมงานขับเรือดำน้ำอย่างระมัดระวัง เข้าใกล้เรือดำน้ำที่ตายแล้ว แขนกลของเรือดำน้ำสั่นสะเทือนขณะเชื่อมต่อกับประตูห้องที่เสียหาย
深潜器的机械臂上穿过了舱门的所有人都屏住呼吸，在那扇锈蚀的舱门之后，等待他们的会是奇迹还是更深的绝望？
ทุกคนกลั้นหายใจ หลังประตูห้องที่เป็นสนิมนั้น สิ่งที่รอพวกเขาอยู่จะเป็นปาฏิหาริย์หรือความสิ้นหวังที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเมื่อประตูห้องแคบเปิดออกอย่างช้าๆ
当舱门缓缓开启时，扑面而来的不是异人的海水，而是二十多张
สิ่งที่พุ่งเข้ามาไม่ใช่น้ำทะเลที่คาดไว้ แต่เป็นใบหน้าที่อ่อนล้าแต่เต็มไปด้วยความหวังมากกว่า
却充满希望的面孔。
ยี่สิบ ใบหน้า
马特的哥哥谢尔盖正站在人
พี่ชายของแมทเซียเกยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน
眼中闪烁着解脱后信
แววตาของเขาส่องประกายด้วยความหวังหลังจากรอดชีวิต
原来在潜艇遇袭的第一时间，
ที่แท้ในช่วงเวลาที่เรือดำน้ำถูกโจมตี
这位经验丰富的舰长就果断下令所有幸存者转移到相对完好的舱，用紧急灭火系统保住了最后的生命。
กัปตันที่มีประสบการณ์คนนี้ได้สั่งการอย่างเด็ดขาดให้ทุกคน ผู้รอดชีวิตย้ายไปยังห้องหน้าในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ โดยใช้ระบบปิดผนึกฉุกเฉินเพื่อรักษาพื้นที่การอยู่รอดสุดท้าย
小型潜水艇的容量极为有限，
ความจุของเรือดำน้ำขนาดเล็กมีจำกัดมาก
想分批转移。
จึงสามารถอพยพได้เป็นกลุ่มเท่านั้น
马特坚持让伤员和体弱的船员先走，
แมทยืนยันให้ผู้บาดเจ็บและลูกเรือที่อ่อนแอว่าออกไปก่อน
自己则和哥哥留在原地等待下一个。
ส่วนเขาเองก็อยู่กับพี่ชายรอการช่วยเหลือรอบถัดไป
临别前驾驶员在残骸上安装了定位信标，
ก่อนจากไปคนขับได้ติดตั้งสัญญาณระบุตำแหน่งบนซากเรือ แต่ในช่วงเวลาที่สัญญาณเริ่มทำงาน
可就在信标检验时，远处的那只深海巨兽
สัตว์ประหลาดในทะเลลึกที่อยู่ไกลออกไปเหมือนรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง
感受到了什么，正以惊人的速度
กำลังกลับไปยังรังด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง
潜艇残骸内，谢尔盖正指挥船员进行最后一次
ภายในซากเรือดำน้ำ เซียเกกำลังสั่งการให้ลูกเรือตั้งโปรแกรมทำลายตัวเองครั้งสุดท้ายเรือดำน้ำที่ติดตั้งอุปกรณ์พลังงานนิวเคลียร์นี้
这艘搭载着核动力装置的潜水绝不能落入他国之手，
ห้ามให้เรือดำน้ำตกไปอยู่ในมือของประเทศอื่น
他们必须在这里
พวกเขาต้องทำลายมันให้สิ้นซากหลังจากการอพยพ
将其彻底。
ในขณะเดียวกัน
与此同时，刚接收到第一波撤离人员的
เรือดำน้ำที่เพิ่งรับผู้ที่อพยพในระลอกแรกเสร็จเจ้าหน้าที่โซน่าส่งเสียงเตือนด้วยความตกใจทันที
声纳员突然发出惊恐的警告，一个庞大的阴影
เงาขนาดใหญ่กำลังเข้ามาอย่างรวดเร็วจากทิศทางของทะเลลึก
正向海底急速逼近。副舰长当机立断，将潜水艇藏入一道狭窄的海底裂隙，
รองผู้บังคับการตัดสินใจอย่างรวดเร็วให้เรือดำน้ำ ซ่อนตัวอยู่ในรอยแยกใต้ทะเลที่แคบปิดระบบพลังงานทั้งหมด
关闭所有电线。暴怒的巨兽在裂隙外徘徊，
สัตว์ประหลาดที่โกรธเกรี้ยวเดินไปมาอยู่ด้านนอกของรอยแยก
粗壮的触手狂拍墙壁，却始终无法触及
หนวดที่หนาใหญ่ตีผนังหินอย่างบ้าคลั่งแต่ไม่สามารถสัมผัสเหยื่อที่ซ่อนอยู่ภายในได้
最终，这个深海恶魔放弃了追击，
ในที่สุดปีศาจทะเลลึกนี้ก็ยอมแพ้ในการไล่ล่าหันหลังกลับไปยังเหยื่อที่เด่นชัดกว่าในรัง
转身奔向巢穴中更显眼的那艘仍在发出信号的潜水艇。
ซากเรือดำน้ำที่ยังคงส่งสัญญาณอยู่
残破的潜艇内，马特等人突然感受到海水不自然的震动。
ภายในเรือดำน้ำที่ชำรุด แมทและคนอื่นๆรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของน้ำทะเลที่ไม่เป็นธรรมชาติผ่านหน้าต่างเรือ
透过舷窗，他们看到那噩梦般的身影正从黑暗中浮现。
พวกเขาเห็นภาพที่เหมือนฝันร้ายเงาหนึ่งกำลังปรากฏขึ้นจากความมืด
就在这生死关头，
ในช่วงเวลาที่ชีวิตและความตายอยู่ในมือ หัวหน้าวิศวกรอีกอยืนขึ้น
轮机长伊戈尔这位在海军服役三十年的老
ทหารผ่านศึกที่รับราชการในกองทัพเรือมาเป็นเวลา สามสิบ ปี
决定亲手启动自毁程序，
ตัดสินใจที่จะเริ่มโปรแกรมทำลายตัวเองด้วยมือของเขาเอง เพื่อให้คนอื่นมีเวลาในการนี้
为其他人逃生时间。伊小型潜水艇载着最后一批幸存者刚刚离开，八条巨型触手就彻底包裹住了
เรือดำน้ำขนาดเล็กที่บรรทุกผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายเพิ่งออกไปหนวดขนาดยักษ์ย้ายแปดเส้นได้พันรอบซากเรือดำน้ำอย่างแน่นหนา
伊戈尔在控制台前露出释然的微笑，
อีกอแสดงรอยยิ้มที่โล่งใจขณะอยู่หน้าคอนโซล
随即按下了最后的按钮。
จากนั้นเขาก็กดปุ่มสุดท้าย
一道耀眼的光芒从千米深的海底喷发，冲击波将方圆千公里的海水都染成
แสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากก้นทะเลลึก ห้าพันเมตรคลื่นกระแทกทำให้ทะเลในรัศมีหลายกิโลเมตรทั้งหมดถูกย้อมเป็นสีน้ำเงินแปลกประหลาด
那头称霸深海数个世纪的古巨兽，
สัตว์ประหลาดโบราณที่ครองมหาสมุทรลึกมาหลายศตวรรษถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยท่ามกลางความโกรธของเทคโนโลยีมนุษย์น่าเสียดายที่ปลาหมึกตัวใหญ่ขนาดนี้
在人类科技的怒火中化为了无数的碎片。可惜了这么大条巴掌如果拿来铁板烧的话，一定很好吃。
ถ้านำไปย่างบนกระทะแล้วโรยต้นหอมคงอร่อยมาก
当小型潜水艇终于浮出海面时，
เมื่อเรือดำน้ำขนาดเล็กโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำในที่สุดเห็นแมทและพี่ชายของเขาปรากฏตัว
看到马特和他哥哥的出现，潜艇上的人们都发出阵阵欢呼。
ผู้คนบนเรือดำน้ำส่งเสียงเชียร์อย่างกึกก้อง
而安娜也向他表白了自己的心意，
และแอนนายังสารภาพความในใจต่อเขา เธอได้ตกหลุมรักเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น
他已经不可自拔的爱上了这位勇敢无畏的军人。
ทหารผู้กล้าหาญคนนี้ เรื่องราวจบลงแล้ว